สวัสดีครับผมทีมงานน.การช่างนครสวรรค์นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกท่านนะครับ จากหน้างานชัยภูมินะครับ แปลง 48 ไร่ ก็ห่างหายไปนานนะครับ เดือนกว่าๆเกือบๆ2 เดือน ก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับสำหรับพื้นที่แปลงนี้นะครับ ผมใช้ระยะเวลาทำไป ประมาณ 46 วันนะครับ 46 วันกับ พื้นที่แปลงทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวขออธิบายไปเป็นโซนๆส่วนๆนะครับผม ก็เริ่มต้นจาก สระน้ำหลักของเรานะครับสระน้ำหลักนะครับ จะมี ความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรนะ เพราะว่าเราขุดบริเวณตรงพื้นที่ลาดเอียงนะครับ 8 เมตร แล้วก็จะขุด วางชานพักแบบ 2 ชั้นนะครับ เน้นเก็บน้ำเยอะๆนะครับสำหรับใช้ในงานปลูกสวนทุเรียนนะครับ ความกว้างสระน้ำนะครับอยู่ที่ 30 เมตรนะครับ ความยาว 56 เมตรนะครับ ลึกมากๆนะครับ ถ้ายืนอยู่ตรงจุดสูงนะครับ ก็จะลึกอยู่ประมาณ 8 เมตรนะครับ แต่ถ้า ตรงที่รถกระบะผมจอดนะครับ ตรงนั้นก็จะอยู่สักประมาณ 6 เมตรนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันลาดเอียงนะครับ ก็ รูปแบบ การออกแบบนะครับ จะตามวิดีโอมุมสูงเลยนะครับ ที่ผมบินให้ดูช่วงต้นคลิปนะครับ การจัดการวางผังท่อน้ำนะครับ ก็เราเป็นคนออกแบบเองทั้งหมดนะครับ ในส่วนที่เป็นโซน จะ เป็นที่สูงนะเป็นที่เนินนะครับแล้วก็เป็นที่ต่ำตรงที่เนินตรงนี้อยู่ประมาณ6 ไร่ 2 งานนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับปลูกทุเรียนนะครับปลูกต้นทุเรียนนะครับ เพราะว่า น้ำมันจะระบายไหลผ่านได้ดีนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะไม่ค่อยชอบ น้ำแช่นะครับ อันนี้ก็จะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะครับ เรียกว่าต้นแจงหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ เป็นต้นไม้เก่าแก่ ของที่นี่นะครับ ดินจากสระน้ำใบนี้นะครับ ผมเอาไปทำเป็นคันล้อมนะครับถมดินเป็นคันล้อม ก็เดี๋ยวผมพาไปดูเป็น โซนๆนะครับ เดี๋ยวไปดูแนวคันล้อมกัน ตอนนี้มันโดนฝนไปแล้ว2 รอบนะครับ ฝนแบบหนักๆเลยนะครับ ทีแรกมันเรียบมันคมกว่านี้นะครับพอดีว่าวันที่ ผม ย้ายรถออกนะครับวันนั้นช่วงเย็นพอดี จะรีวิวเลยไม่ทันนะครับ ทางเข้าแปลงก็จะมีอยู่2ทางหลักๆนะครับ จะมีเข้ามาจากจุดนู้นกับจุดที่รถผมจอดเมื่อกี้นี้นะครับ คันล้อมนะครับ หลังคันความกว้าง 3.50 เมตรนะครับ แล้วก็ถมยกสูงเอาให้พ้นจากระดับน้ำท่วมนะครับ2เมตร80 เซนนะครับ ก็คือยกขึ้นมาจากพื้นเดิม2เมตร80 เซนแล้วก็ สูงกว่าระดับน้ำท่วมนะครับ10 เซนนะครับ ก็กันเผื่อยุบนะครับ หลังคันล้อมเราก็ ใช้กรรมวิธีคือขุดร่องน้ำก่อนนะครับร่องน้ำ ด้านล่างนี้เลยนะครับ ความกว้าง 5 เมตร ความลึก อยู่ที่ เท่าไหร่นะ2 เมตร 2 เมตรกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดดูแป๊บ ร่องน้ำกว้าง 5 เมตรนะครับ ความลึก 2.20 เมตรนะครับ ขอโทษทีพอดีว่า รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะจำไม่ค่อยหมดนะครับ ก็เลยต้องเปิดดูในแบบบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ซึมออกมาจากตอนขุดเลยนะครับ แต่ว่าที่แรกมันจะดูใสแล้วก็เขียวกว่านี้นะ อันนี้น้ำรอยฝนตกนะมันก็เลยชะ ดินน้ำที่ไหลผ่านดินจากคันล้อมลงมาบ้างนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูเลยนะครับว่าผ่านมาแล้ว2ฝนนะครับ จะเหลือเป็นสภาพแบบไหนนะครับผม ตัวร่องน้ำก้นร่องน้ำจะกว้างอยู่ที่1เมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นโซนร่องสวนนะครับ แต่ละแปลงความกว้าง 13 เมตรนะครับ โดยวัดจากฐานล่าง แหมเมื่อกี้ลืมบอกบ่อเล็กตรงโน้นนะครับ หรือดูจาก ภาพมุมสูงต้นคลิปนะครับ เป็นบ่อพักน้ำนะครับ มันจะเชื่อมท่อมาจากสระน้ำใหญ่นะครับ แล้วก็มาเติมสระลูกนั้นนะครับสระใบนั้นมีขนาด1งานนะครับ ความลึกอยู่ที่2เมตร20นะครับ แปลงปลูก วัดระยะฐานนะครับ13เมตรนะครับผมฐานล่างถึงฐานล่างนะ แต่ถ้าวัดบนก็จะอยู่ประมาณ11เมตร50เซนนะครับ ก็เหมาะสำหรับปลูกมะพร้าว2ต้นคู่นะครับ ระยะห่างจะลงตัวพอดี แต่เรามีแปลงปลูกเยอะระดับ10แปลงแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ ปลูกแบบ มะพร้าวสักร่อง ละมุดสักร่อง มะยงชิดสักร่องนะครับ ปลูกให้มันหลากหลายดีกว่านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นขายผลผลิตเราเน้นไว้กินเองนะครับ แล้วก็ร่องน้ำนะครับร่องน้ำจะกว้าง ร่องน้ำที่เป็นโซนร่องสวนนะกว้างปากกว้าง2เมตรนะครับ ความลึก 1.5 เมตร ก้นร่องน้ำกว้าง50เซนติเมตรนะครับ ก็จะเชื่อมกันแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ที่เห็นน้ำมันยังขึ้นมาไม่เต็มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของที่เขาต้องการเจาะบ่อบาดาลอยู่แล้วนะครับ2จุดนะครับ เจาะเอาไว้มาเติม นะครับ เพราะว่า ตอนนี้น้ำที่มันขึ้นมา มันอย่างไรค่อนข้าง น่าจะเค็มนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้ทีมงานก็ใช้น้ำนี้อาบกันอยู่นะครับ มันจะติดเค็มๆหน่อยนะครับ แปลงปลูกเราเก็บให้เนียนทุกร่องนะครับผม คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ ก็ พี่ๆท่านใด ไม่อยากนั่นก็กอเอาก็ได้นะครับ อยากดูช่วงไหนก็ลองกอเอา ในการทำคันล้อมของผมนะครับผมจะขุดร่องน้ำตัวที่กว้าง5เมตรลึก2เมตร20ขึ้นมาก่อน มันจะได้1ชั้นนะครับ แล้วก็เราจะมาแบดิน มันจะได้ความสูงอยู่สัก ไม่ถึงเมตรดีนะครับ แต่ว่าฐานล่างจะกว้าง แล้วผมก็จะใช้วิ่งดินจากสระน้ำใบใหญ่ตรงโน้นนะครับ ตรงที่เรารีวิวกันทีแรกนะครับ วิ่งมาถมทีละเมตร หรือว่าทีละ80ถึงเมตรหนึ่งเอาว่าง่ายๆครับ ถมขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ โดยจะใช้รถขนดินวิ่งถมทับไปเรื่อยทับไปเรื่อยทับไปเรื่อยนะครับ แล้วก็พอถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะ ให้ระดับก็คือว่าเราจะยิงระดับเลยว่า หลักระดับที่เรา วางไว้ว่าต้องสูง2เมตร20จากพื้นเดิมเนี่ย คันล้อมมันจะเท่ากันทั้งหมดนะครับ เราค่อยมาให้ระดับแล้วเราก็เก็บทีละ30เซน แล้วก็ เก็บชั้นสุดท้ายเก็บ10เซนนะครับเก็บละเอียดนะครับ ที่แรกมันจะไม่เป็นเม็ดดินอย่างนี้นะมันจะเรียบกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามท็อปด้วยหน้าดินนะครับจะเห็นว่าเป็นรากไม้ค่อนข้างเยอะนะครับพอดีว่าดินที่เป็น เอาดินจากสระใหญ่มามันจะเป็นดินก้นสระแล้วนะครับ อันนี้ผมก็พยายามเอาหน้าดินมาท็อปหน้ามันนะครับ อันนี้ร่องสวนก็จะสุดแค่ ประมาณนี้นะครับ10แปลงปลูกนะครับ ความยาวแต่ละแปลงอยู่ที่ประมาณ70เมตรนะครับ เราก็จะมาสั้นลงตรงนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ60นะครับ3ร่องนี้นะครับ60นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคันล้อมยาวไปถึงนู่นเลยนะครับเดี๋ยวผมคงไม่ได้เดินไปให้ดูนะเดี๋ยวจะ ตัดมาที่ตัวโคกนะครับ และในส่วนของแปลงนานะครับก็จะมี1 2 3 4 5 6มีแปลงนาทั้งหมด7แปลงนะครับ แปลงนาจะอยู่ที่ประมาณ1ไร่กับอีก1งานนะครับแต่ละแปลงนะครับผมก็ บริหารจัดการแบ่งล็อกให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ตัวคลองนะเรียบๆแบบนี้เลยนะครับเนียนๆเลย โหผมขุดไป นานมากนะครับเพราะว่าตอนมาเริ่มลงงานอ่ะ ก็เปิดคลองน้ำก่อนเลยนะครับ ระยะฐานคันดินอยู่ที่11เมตร50นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่ามันจะต้องตีนคันดินอะจ้องที่ต้องการให้ห่างหลักเขต1เมตรนะครับเพื่อที่ว่าเราจะล้อมรั้ว ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะ พาไปดูในส่วนของพื้นที่โคกนะครับโคกที่พักอาศัย อันนี้ผมก็ไถพรวนหน้าดินไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเจ้าของที่อยากจะ ทำอะไรก็จะได้ง่ายเพราะว่าผมตอนที่ผมทำผมใช้รถดินวิ่งผ่านแปลงด้วยดินมันค่อนข้างแน่นเลย ก็เวลานั้นเราไถดินกลับมาให้เป็นสภาพเดิมนะครับ ก็จะมีจุด บอดบ้างนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าเราต้องแก้อะไรนะครับ มันอาจจะต้องมีท่อวางเชื่อมลงมาทิ้งร่องน้ำนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้ผมปั้นคันปิดไว้นะครับน้ำเลย ขังนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าของแปลงนะครับแก้จุดด้อยตามต่างๆนะครับแต่ว่ามันไม่เยอะนะครับ มันมีไม่เยอะนะครับ ในส่วนของถนนกลางวิ่งผ่าแปลงนานะครับอันนี้จะเป็นถนนกลางความกว้างอยู่ที่4เมตรนะครับวิ่งไปทะลุถึงคันล้อมด้านท้ายเลยนะครับ แล้วก็จะมีคลองไส้ไก่สองข้างนะครับคลองไส้ไก่เล็กๆนะครับ มันจะเชื่อมท่อจากเหมืองด้านท้ายขึ้นมานะครับมีน้ำวิ่งเข้ามา หา ขอบถนนทั้งสองข้างนี้เลยนะครับ แต่ก็คือว่าหลักๆต้องใช้น้ำบาดาลปั๊มขึ้นมานะครับเพื่อให้ระดับน้ำมันสูงขึ้นแล้วมันก็จะวิ่งเข้าท่อตามจุดต่างๆนะครับ เวลาเราอยากจะเปิดใส่แปลงนานะครับก็อยู่ที่เราตั้งระดับน้ำใน คันล้อมในร่องน้ำรอบแปลงนะครับยิ่งตั้งยิ่งอัดขึ้นมาสูงน้ำก็จะท่วมถึงแปลงนาทุกแปลงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม มาในส่วนของถนนล้อมรอบโคกวงกลมนะครับอันนี้อยู่ความกว้างอยู่ที่5เมตรนะครับความสูงอยู่ที่1เมตรกับอีก10เซนนะครับ10เซนนี้ผมก็เผื่อยุบนะครับเพราะว่าอย่างเจอฝนอย่างเงี้ยก็ยุบลงมาก็จะเหลือประมาณ เมตรหนึ่งบางทีก็เมตร5เซนยุบไปอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะมันเวลาโดนฝนแล้วมันก็จะ กลับคืนสู่สภาพจริงนะครับอย่างเห็นเป็นก้อนดินบ้างนะครับ เพราะว่าตอนที่เราทำมันเราก็เช็ดเรียบเนาะดินมันก็ต้องชัก ชะล้าง ผิวมันไปบ้างนะครับ แนวคันล้อมผมจะเน้นล้อมกันเท่ากันทุกจุดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเช็คได้นะครับของผม ตอนจบงานนะครับเช็คได้เลยว่าทำความกว้างได้ไหม 3.5 เมตร ทำความสูงได้ไหม2เมตร80เซนนะครับ คลิปยาวนิดนึงนะครับผมพอเราพยายาม ไปให้ได้ทั้งพื้นที่นะครับ มาในส่วนของ พื้นที่ปลูกบ้านนะครับพื้นที่ปลูกบ้าน ขนาด2ไร่นะครับ หรือเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมนะครับขนาด64เมตรนะครับจะใหญ่กว่า2ไร่นิดหนึ่งนะครับ จะยกสูงเท่ากับ คันล้อมเลยนะครับจะยกสูงเท่ากับคันล้อมเลย แล้วก็ ร่องน้ำนะครับเราขุดความกว้าง15เมตรนะครับจากจุดนี้นะครับ ไปจนถึงจุดนี้ กว้าง15เมตร แล้วผมก็เว้นชานพัก2เมตร2เมตร แล้วก็ขุดอีกชั้นหนึ่งอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 8-9 เมตรนะครับพอดี ผมก็จำไม่ค่อยได้เพราะว่างานผมจะทำไปทีละสเต็ปแล้วมันเลยใช้ระยะเวลานานนะครับ ดินนะครับก็จะถูกสาดเข้ามาทำเป็นโคกด้วยทำเป็นถนนคันล้อมด้วยนะครับความลึกตัวจุดนี้นะครับถ้าวัดจากพื้นเดิมก็จะอยู่ประมาณเกือบ3 เมตรนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ด้านบนเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะขนาดฝนเพิ่งตกไปก็ มีการยุบแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ ผมกำลังหาจุดยุบ ก็ค่อนข้างเรียบเลยนะครับ อย่างที่บอกครับเราจะใช้รถขนดินวิ่งย่ำไปย่ำมาบนหัวกองให้ตลอดก็จะมียุบช่วงจุดนี้หน่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเวลาทิ้งไว้ระยะเวลานานเดี๋ยวเวลานั้นปุ๊บเขาก็มีสิ่งปลูกสร้างอะไรก็ ดีนะครับดินก็เซฟตัวแล้วนะครับ ที่เห็นทั้งแปลงนี้ผมใช้รถขุดแค่2คันเองนะ แล้วก็ รถดัม10 ล้อ1คัน6 ล้อ1คันแล้วก็รถไถดินรถไถนาแล้วครับ1คัน ก็ จบงานได้นะครับ เราเชื่อมท่อ น้ำถึงกันทั้งแปลงนะครับอย่างวงกลมที่ล้อมรอบโคกบ้านเนี่ย อันนี้ก็เชื่อมมาจากตัวคลองไส้ไก่ที่วิ่งรอบที่นะครับ อย่างท่อ PVC อีกอันหนึ่งก็คือไว้นะระบายน้ำจากในแปลงนาลง สระน้ำนะครับ พื้นที่แปลงนะครับมันจะ แทบจะเป็น2โซนมีโซนสูงกับโซนต่ำนะครับ แต่คันล้อมที่เราเอาสูงขึ้นมา2.80 เมตรอ่ะเราเช็คจากระดับ มันจะมีอ่างเก็บน้ำนะถ้าดูจากภาพมุมสูงต้นคลิปอ่ะ มันจะมีอ่างเก็บน้ำที่เขาบอกว่า น้ำมันไม่เคยล้นขอบอ่างนี้สักทีก็คือหน้าน้ำท่วมไม่เคยท่วมขอบอ่างนี้เลยนะครับ เราก็เลยเอาระดับขอบอ่างเป็นเกณฑ์นะครับเราก็บวกให้สูงกว่าอีก10 เซนติเมตรนะครับ ก็เลยเป็นที่มานะครับ เวลานั้นปุ๊บเราก็จะ ทำระดับไปรอบๆแปลงเลยนะ ก็ เหมือนเดิมครับสไตล์ทีมงานเราก็จะเรียบๆ slope จะเยอะนะครับของผมงานขุด จะตั้งกว่า45 องศาหน่อยๆนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นอ่างของ หมู่บ้านนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำของสาธารณะนะครับ ผมตอนที่ผมตั้งแคมป์กันก็อยู่ตรงช่องต้นไม้นี่แหละครับ กินนอนอยู่นี่กันเลย นะครับอย่างตรงนี้เป็นหลักเขตนะครับก็จะห่างตีนดินจะห่างหลักเขต1 เมตรนะครับ ก็ทำไว้ใช้สำหรับ ล้อมรั้วนะครับเพราะว่าล้อมรั้วมันจะวิ่งตามแนวหลักเขต ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าผมรีวิวตอนที่มันเพิ่งเสร็จใหม่ๆโอ้คมกว่านี้นะครับเพราะว่ามันยังไม่เคยโดนฝนเนาะอันนี้เราแบบ รีวิวที่จริงใจ <laughs> รีวิวหลังฝนตกเลยครับจะได้รู้ว่ามัน เวลาขุดเสร็จอะไรเงี้ยมันแบบมันดูเรียบนะครับช่วงเสร็จใหม่ๆนะครับแต่ช่วงผ่านเวลาไปอย่างเงี้ยผ่านไป2ฝนนะครับ มันอาจจะ ไม่เรียบไม่เนียนเหมือนเดิมเพราะว่ามันต้องมีแบบช่วงเม็ดดินก้อนดินโผล่พรอมแพมขึ้นมาบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับแล้วมีเกาะวงกลมกลางนะครับไว้สำหรับตั้งศาลาหรือว่าทำที่กลับรถอะไรเงี้ยครับผมก็เลย วางแปลนไว้ให้ที่แรกก็เป็นเส้นตรงไปดื้อๆนะครับมันดูแบบ ไม่มีอะไรก็เลยทำให้มันดู มีอะไรนิดหน่อย <laughs> ประมาณนี้ครับ โอ้17 นาที อ่ะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ หลักๆก็จะมีบาดาล2จุดนะครับจะดูดน้ำจาก เราจะพยายามเจาะน้ำจากที่สูงให้ได้นะเพราะว่า ถ้าเราเจาะที่สูงแล้วเจอนะครับเราจะเติมน้ำไล่ลงมาจากคลองไส้ไก่ชุดบนลงมาเป็นชั้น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 นะครับ มันจะเข้าคอนเซปต์ที่ผมวางไว้เลยนะครับ มันจะลงมาเหมือนน้ำตกเลยเพราะว่าเราตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นแต่ก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์เจอน่าจะเยอะนะครับเพราะว่า ตัวอย่างร่องน้ำเนี่ยขุดแค่2 เมตร 20จากพื้นเดิมลงไปก็ น้ำก็ออกมาดีมากเลยนะครับ แต่เสียอย่างเดียวมันเป็นน้ำติดติดเค็มนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะอยู่แถวๆบริเวณตัว โคกวงกลมนะครับ อยู่แถวบริเวณตัวโคกวงกลมนะครับอันนี้ก็ไว้ปั๊มช่วยกันแล้วก็ สูบด้วยโซลาร์เซลล์นะครับ ประมาณนี้นะ ทีแรกผมก็จะพยายามอัพคลิปเนาะตามพยายามจะอัพคลิปตั้งแต่ทำเริ่มทำจบ พอดีมันไม่มีเวลาจริงๆแบบแปลงนี้ผมค่อนข้าง วาดเองด้วยมันเลยจะยุ่งยากนิดนึงครับเลยไม่ค่อยมีเวลามาอัพด้วย บางอย่างมันแบบ เราสเกลในขนาดแล้วมาเจอดินหน้างานแบบ ฐานคัดดินมันแคบไปเราต้องขยายกว้างให้รองรับกับ น้ำท่วมต้องรับแรงดันน้ำได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาอัพนะครับบวกกับต้องวิ่งไปดูงาน หลายจังหวัดนะครับ ก็เลยช่องจะเงียบๆหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของที่มากนะครับที่ ไว้วางใจนะครับเรียกใช้ทีมงานเรานะครับ งานนี้ก็ จบ แบบโอ้ผม happy เจ้าของที่ก็โอเคนะครับ ไม่มีแก้นะครับทีเดียวผ่านครับเพราะว่าผมก็ ทำตรงไปตรงมานะครับคันล้อมนะครับของผมก็บอกว่าจบงานเจ้าของที่เอาช่างมาเช็คความสูงความกว้างได้เลยนะครับเพราะว่าผม ทำตามที่ตกลงเป๊ะๆนะครับ ก็ งานยอดงานน่าจะเยอะสุดตั้งแต่ผมเคยรับงานมานะครับ แล้วก็ทำแบบดิบๆเลยนะครับอาศัยเชื่อใจกันเลยไม่มีสัญญาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกหนึ่งทางนะครับที่เข้ามาในแปลงได้นะครับ อันนี้ก็ท่อน้ำสำหรับดักน้ำฝนนะครับเวลาน้ำลงมาจากที่สูงแล้วมันมาขังในแปลงก็จะให้มันระบายลงตัวสระวงกลมนี้ไปนะครับ ที่แรกพื้นที่ตรงนี้มันเป็นสระเก่าอยู่2ลูกนะครับ เราก็กบไปเลยนะครับแล้วเราตีร่องน้ำล้อมรอบนะครับ ช่องที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับให้อิสระในความคิดทุกอย่างนะครับเพราะว่า แบบผมส่งไปก็ ปรับแก้ไม่เท่าไหร่นะครับก็จองที่ happy นะครับโอเค นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองไม้นะครับ ตอนแรกมันเป็นป่าข้างบนนะครับ เป็นป่าไผ่ แล้วก็ตอยูคานะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมเอาหน้าดินขึ้นมาโห เศษไม้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆ เก็บกันไปนะครับ แล้วก็จุดไฟอะไรเงี้ยไม่ให้จุดนะครับ เพราะว่า มีกฎหมายอยู่ โอเคครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ผม ขุดอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะ แล้วก็ รถน่าจะอีกวันหนึ่งก็จะย้ายแล้วนะครับ ย้ายกลับ นครสวรรค์แล้วนะครับ ก็หมดแล้วนะงานโซนอีสาน ตอนนี้ก็จะกลับ ตั้งหลัก แถวบ้านก่อนนะครับ ขุดงานซอยร่องสวนแถวนครสวรรค์ แล้วก็ จะเริ่มขึ้น พิษณุโลก แล้วก็สุโขทัย2แปลงนะครับอำเภอ คีรีมาศนะครับ แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับ ก็ลูกค้าถ้าดูคลิปแล้วก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีผมอาจจะไปไวนิดนึง แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ ผมมีสำรวจงานอยู่แถวๆ อะไรนะ แถวๆลำตะคอง ผมจำชื่อไม่ได้ละ ลำตะคองนะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจงานขุดนะครับ ติดต่อได้นะครับผมวิ่งดูหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายนะสำรวจออกแบบ มีงบประมาณเท่าไหร่ก็มาคุยกันนะครับ งานตามงบจบตามแบบไม่มีบานปลายนะครับ ตามสโลแกนเหมือนเดิม ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 064 952 4155 นะครับผม ตรงนี้ที่เห็นเรียบๆมันเป็นถนนหลักนะครับ ไว้เข้ามาในแปลงตรงที่ รถกระบะผมจอดก็จะวิ่งฟืดแล้วก็ จะวิ่งซ้ายหรือขวาก็ได้ วิ่งเกาะขอบวงกลมไปแล้วก็ไปเลี้ยวเข้าตัวโคกนะครับ พอดีที่แรกผมก็ทำไมไม่ตั้งทางเข้าขึ้นโคกให้มันตรงกับทางนี้ พอดีตรงทางเนี้ย มันยังเป็นที่ของคนอื่นอยู่นะครับ ก็คือเจ้าของที่ยังไม่ได้ซื้อที่ ถ้าเขาปิดทางหรืออะไรขึ้นมามัน ก็จะเข้าไม่ได้นะครับ ทางที่ผมเข้าออก ก็ต้องไปเข้าทางสาธารณะนะครับ ทางเข้าทางออกก็เลยอยู่จุดโน้นนะครับ ก็ทุกอย่างในการออกแบบก็มันมีเหตุผลของมันนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ จะให้ผมออกแบบ จัดสรรพื้นที่นะครับ ก็ <laughs> ติดต่อได้นะครับ เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้จบงานออกแบบอะไรมาโดยตรงนะครับ แต่ผมก็อาศัยประสบการณ์ แล้วก็ จาก จุดด้อยจุดแข็งต่างๆ ที่ผมเคยขุดผ่านมานะว่า อะไรมันควรอยู่ตรงไหน อะไรควรวางตำแหน่งไหนนะครับ ควรจะมีสระน้ำตรงนี้ไหม หรือว่าบ้านควรอยู่ตรงไหน อะไรแบบนี้ครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หลังจากนี้นะผมพยายามจะอัพคลิปทีๆทุกแปลงแล้วนะครับ เพราะว่า ก็เสร็จโปรเจกต์แปลงใหญ่แล้ว ก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่แล้ว <laughs> เดี๋ยวจะกลับมาอัพคลิปรัวๆเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณเฮียเจ้าของที่นะครับแปลงชัยภูมินะครับถ้าเฮียดูอยู่ก็ขอบคุณที่ให้โอกาส เด็กอายุ ไม่ถึง30ได้ทำงานใหญ่นะครับผม ก็ขอบคุณด้วยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talk about my.